โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม จี ที เอ San Online บนมือถือและบนคอมนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ World of Roleplay นั่นเองนะครับก็ตอนนี้นะครับเราจะมาทำงานนะฮะท่านผู้ชมเป็นงานจกปูนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปคุย Discord กับพี่เหนือเมฆกันเลยดีกว่านะครับโอเคพี่เปิดคลิปเสร็จเรียบร้อย
สวัสดีครับ
โอเคพี่อ่ะมันทำยังไงครับพี่
ไปจกเลยไปจกเลย
จกเลยพี่ต้องใช้กี่นิ้วเนี่ยในการจกอะ
สามครับสามนิ้วกำลังดี
สามเลยนะ อ๋อกำลังดีตรงไหนอะพี่กดอะไรอะ
เนี่ยอยู่เนี้ยอยู่เนี้ยเนี่ยอยู่เนี้ยเดินมาอยู่ในวงก็จับให้เราไม่อะไรเราอ่ะ
กดอะไร เวลสี่อะเนี่ย
เอาเนี่ยก็เดินมาจับกูเนี้ยเดินอยู่ในวงเนี่ยเนี่ยวงเนี่ยวงขึ้นแล้วเนี่ย
อ๋อโอเคมันเพิ่งขึ้น โอเคมาครับผมแล้วก็ทำการอ่าจกไปเลยนะฮะใช้สามสี่นิ้วใช่ไหมพี่จกเข้าไปเลยอ่าแล้วเราก็จะได้เป็นทางด้านของปูนนะครับซึ่งจกปูนนี่มันไม่เจ็บมือพี่
เจ็บนะครับถ้าจกอย่างอื่นน่าจะดีกว่านะ
โอเคแล้วก็รอนะครับมันก็ทำการอ่าอันนี้แหละนะจกเข้าไปนะครับแล้วก็มีหลอดขึ้นอยู่นะท่านผู้ชมดูได้นะครับอ่านั่นแหละก็ใครจะมาทำก็ลองมาหาทำดูนะครับแต่ก็เดี๋ยวจะปิดแมปเอาไว้แล้วกันนะครับเพราะว่างานมันก็เป็นจุดลับๆใช่ป่ะพี่
ใช่ครับบอกไม่ได้ครับต้องตามหาเอง
เออ คืองานปิดงานผิดกฎหมายเนี่ยเขาจะเอาแบบลับๆนะจริงๆงานนี้มันยังไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมพี่เปิด
มันมีคำใบ้อยู่ในเพจ
อ๋อก็คือมันมีคำใบ้อยู่นะท่านผู้ชมในเพจก็ไปดูในเพจนะครับสำหรับรายละเอียดต่างๆนะครับอ่ะผมเสร็จแล้วพี่มันบอกให้เราไปที่จุดอะไรนะ process เหรอ
ใช่ครับไม่ได้จบ process
process ปูนขาวตรงไหนพี่มันไม่เห็นขึ้นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปครับมันเป็นจุดลับก็บอกอยู่จุดลับเรื่องมากเว้ยเฮ้ยอ้าวเฮียหลุดเลย
อ๋อโทษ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  อ้าว
ก็บอกอยู่เป็นจุดลับไม่ถึงก็ถามไม่ได้ถูกไม่ขึ้นนะพี่
โอเค อ๋อโอเคครับขอโทษครับขอโทษ
ดีมากเนาะ
ก็คือมันเป็นจุดลับนะครับท่านผู้ชมใครที่มาก็ต้องมาแบบลับๆใช่ป่ะพี่
นะครับมารับแร่ครับแบบเหมือนแอบเมียไปหากิ๊กอะ
นอนที่ไหนก็นอนได้ แต่ขออย่าให้นอนใกล้คนหลายใจก็พอ <laughs> กูนี่ไงสัส
ไหนเนี่ยจะเราจะไปกับคันไหนเนี่ย
ไปไปไป
คันนี้ใช่ป่ะ
นี่คันนี้
เออลืม <laughs> พี่อย่าดุดิเฮ้ย
พี่ขอโทษแล้วกัน
ก็คือต้องเลเวลสี่นะครับท่านผู้ชมในการทำนะสำหรับใครอยากจะมาทำก็ไปฟาร์มเวลกันมาก่อนนะครับงานนี้ก็สำหรับคนที่เป็นลับๆนะครับงานผิดกฎหมายแต่ตอนนี้ยังไม่ผิดกฎหมายนะก็คือง่ายๆตำรวจยังจับเราไม่ได้แล้วพี่ถ้าเรามีปูนเนี่ย
ฮั่นเดี๋ยวขับรถเลนขวาเฮ้ยอ่าผมแจ้งตำรวจจับนะขับรถเลนซ้ายอ่ะ
อันนี้ต้องเตือนหลายคนนะครับที่ขับรถเลนซ้ายอยู่เลยครับก็ขับต่อไปเนาะ
ขี่ให้
อ้าว
แนะนำนะครับสำหรับเด็กที่จะสมัครเข้าเซิร์ฟนี้ควรไปอ่านกฎเซิร์ฟ roleplay มาก่อน
อ่าใช่
จะมีบอกในเพจหรือใน Discord ของเซิร์ฟ
ใช่ครับรายละเอียดมีเยอะแยะมาก
อย่าไป มันจะมีพวกที่ว่าเฉลยคำตอบอะอย่าไปนะ แนะนำ
อย่างเช่นผม
เอาหน่อยครับได้ครับ อย่าอย่าทำของเขาเขาเขาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีครับ
<laughs>
เออเดี๋ยวขอพูดเรื่องนั้นก่อน เรื่องที่การสมัครเข้ามานะเพราะสมัครเข้ามามันต้องตอบคำถามเกี่ยวกับกฎ roleplay แล้วก็กฎเมือง คือแนะนำให้ไปอ่านก่อนมาสมัคร อย่าไปอ่านพวกเฉลย หรือไปโพสต์ถามหรือไปทำอะไรที่โกงเออมันเป็นการโกงคำตอบอะครับ และทำให้คุณไม่มีคุณสมบัติในการเล่น roleplay ถ้าคุณไม่รู้คุณเข้ามาเล่นมั่วๆคุณจะเล่นรั่ว
จริงครับ
แล้วคนที่เขาตั้งใจเล่นบทบาท ตั้งใจเล่น อาร์ พี เขาจะไม่สนุกกับคุณด้วย
ใช่ครับ
ประมาณนั้น
แล้วก็มันมีคนไม่เข้าใจไงพี่เพราะว่าแบบบางทีคือแบบมาถามผมว่าเออผมตอบได้เก้าข้อแล้วพี่สอนหน่อยอีกข้อหนึ่ง
ใช่ครับ
คือมันมันต้องเข้าใจด้วยตัวเองนะครับ
เข้าไปอ่านดีกว่าด้วยใช่เขาเข้าใจด้วยเองถ้าคนมาสอนคุณไม่เข้าใจหรอก
ใช่ก็คือเราต้องทำความเข้าใจด้วยนะ อ่า
ใช่ต้องแยกให้ออกระหว่างเล่นได้กับเล่นเป็น มันต่างกัน
อ่า ใช่ครับ
เล่นได้ใครๆก็เล่นได้ครับ แต่เล่นเป็นไม่ใช่ทุกคนที่จะเล่นเป็น
โอ้โหพี่
แนะนำไปอ่านก่อน
สุดยอดเลยแต่ละคำที่พี่พูดนี่ผมยกนิ้วให้เลยพี่
นิ้วกลาง
นิ้วโป้งเลยพี่
นึกว่านึกว่าจะแห้งแล้วก็แต่ก็เกือบแห้งนะเนี่ยสนามบินเมืองเนี้ยมันมีความหลังของพี่ไป
เมืองนี้อะนะ
เมืองเนี้ย
มันมันเป็นยังไงวะพี่คนดูเขาอยากรู้เนี่ย
ที่เขาเรียกกันว่าฝากระโปรงอ่ะเออ
อะไรนะ
ฝากระโปรงฝากระโปรง
ทำไมอะมันเกี่ยวอะไรกันนะ
ฝาโปรงรถไงก็เล่นกันบนฝาโปรงรถไงรถกระบะ
ตอนนี้นี่งานผิดกฎหมายมีกี่กี่งานได้พี่ตอนเนี้ย
เอ่อตอนนี้มีประมาณสี่งานครับ
อ่าแต่มันไม่มีในจี
มีขนกัญชา
พี เอส ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับไม่มีครับมีโคเคนโอ้ยตำรวจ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 
ใช่เหรอไหนอะ
ตำรวจตำรวจไปเร็ว
ตำรวจอยู่ไหนอะ
เมื่อกี้ขับออกไปไม่เห็นเหรอ
ไม่อะ
เอ้ยคิดจะเป็นโจรสายตาต้องไวดิ
ไม่ได้มองเมื่อกี้มันมองหน้าพี่อยู่มันน่ารักดีอะไรเงี้ย
โอ้ เอ้ยไอ้ต้านี่ก็ไอ้ต้าความรัก
ไหนวะพี่
โอ้ย
ไหนตำรวจวะ
เมื่อกี้มันออกตรงไปเลี้ยวขวาเนี่ย
ใช่เหรอพี่พี่ตาขนาดนั้นเลยวะ
เอ้าเนี่ยเลี้ยวขวาไปมันก็ไม่ออกไปแล้วเราขับมาจอดอะ
ไปไปไปรีบๆเลยพี่รีบๆเลย
บอกวัยรุ่นออกไปจากเว้ย
เห็นป่ะเขาบอกเกมนี้ตำรวจเอ้าเอ้า
อุ้ย
อย่าเล่นอย่างนี้มัน
โอ้ เจ็บ
ไปมาดิ
โอ้ครับออกแล้วครับ
มัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเอารถไป <laughs> เฮ้ยรถกู
มีหมื่นบอกให้ออกไม่ออก
ผมไม่เกี่ยวนะครับคือผมโดนขโมยรถ
ใครเขาจะไปรู้ล่ะ
ไอ้คนเมื่อกี้เอารถผมไปอะตำรวจ
โอ้ผมหลุดไม่ได้หรือไงฮะผมหลุดไม่ได้หรือไง
ผมติด process ไปแล้วพี่
พูดพูด
แย่
ตำรวจยิงทิ้งเลยตำรวจเขาไม่ฟังอ่ะเขาไม่ฟังอ่ะ
กด Y ดิกด Y ออก
ผมมันออกไม่ได้ครับพี่ ออกไม่ได้ครับพี่
กด H ไงกด H
นี่ไม่ไม่ไม่นี่
กด test เหรอ ไหนวะ โอเคพี่อ้าว <laughs> ยังติดอีกรอบแป๊บหนึ่งพี่
ต้องกดต้องกดข้ามตำรวจปะล่ะ
เอาเปล่าเอาเปล่า พร้อมปะ พี่เอาดิ
เอาอาวุธดิเอาอาวุธมาดิ
ผมไม่มีผมไม้เบสตกตอนที่พี่ฆ่าผมตอนนั้นอ่ะ
มีอาวุธเปล่า โถ่เอ้ยจบแล้ว
พี่เอาเลยพี่เปิดเลยดิเร็วๆผมจะได้
เฮ้ยแล้ว
ผมจะได้หนีได้เร็ว
แล้วถ้าผมพี่ตกอ่ะ
เร็วๆเออ
บอกเขาบอกแป๊บนึงดิบอกผมบอกให้เขา report ก่อน
โอ้ยพี่แป๊บนึง มันมันค้างครับโทษทีพี่
ทำเปิดโซนก่อนไหมผมบอกให้เปิดโซนก่อนเปิดโซนทำ damage
เอ้า ไหนพี่จะฆ่าได้ไหมเนี่ยโอ้ผม
เดี๋ยวรอแป๊บ นี่ไงพี่รออยู่เนี่ยพี่ให้เขาเปิดโซนทำ damage อยู่
แม่งก็ติด
<laughs>
มัน
แอดมินก็บอกไม่ต้องไม่ไม่ไม่เปิดอ่ะเขาบอกเขาบอกก็ไม่เปิด
มันติด process อะผมออกไม่ได้แล้วเนี่ย
รอแป๊บรอแป๊บ
พี่อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยอยู่นี่ไง โอ้ยผมแก่แล้ว ผมแก่แล้วผมใช้ไม้เท้าเดินนะ
อะไรเนี่ยพี่พี่พิมพ์อะไรเนี่ยเอฟก็อยากให้ทำคืออะไร
เอ้ยพูดอะไรหรอก เปล่าครับผมแก่แล้วผมใช้ไม้เท้าเดินเฉยๆไป่ะป่ะป่ะ ไปเร็ว
ผมได้แพ็คมาแล้ว
ทำไมแอดมินเนี่ย report ไปเขาไม่เปิดโซนให้อะเปิดโซนให้เจ้าหัวได้ดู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  ดูดูทำมันกลัวไม่ได้อะ
นั่นน่ะดิพี่ใช่ป่ะ
ดูดูนู่นดูนู่นดูนู่น
อ่ะ
ดู เห็นบนหลังคาเห็นตัวอะไรเกาะปะ
กระป๋อม
เฮ้ยพี่ว่าพังพรว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพังพรบ้านใครใส่แว่นมันเดินนั่นน่ะโหถ้าเปิดเมื่อกี้นะสับสับสับแล้ว
<laughs> มันจะมาม่า มาม่าไม่ได้
เอ้ยมันก็แค่ขำๆไม่เอาตายหรอกไม่ฆ่าจบโลจริงหรอก
จะดราม่าได้ไงมึงดูเลือดกูด้วยดิ
ใช่ใช่ใช่ ลูกปืนเหรอเดี๋ยวกลืนให้เป็นลูกโอ่งไง
เฮ้ย
A few moments later.
อ่าตลาดมืดเนี่ยมันก็อยู่ห่างไกลอะไรเงี้ยมันสมจริงดีอ่ะ
ใช่ป่ะพี่
ใช่ครับแล้วข้อดีเซิร์ฟนี้คืออะไรว่าผู้หญิงเยอะ แล้วสวยๆทั้งนั้นเลยเสียงหวาน
นี่ ไง อื้อหือ
ๆอันนี้เรื่องจริง
ถูกใจเหนือเมฆใช่ป่ะ
เอ้ย
โอเค
ผมมีแฟนแล้ว
เราก็มาตรงนี้ใช่ป่ะพี่ก็คือเป็นตลาดมืด
นี่ครับแล้วก็มาดูราคาก่อนขายมาดูราคาก่อนนี่นี่มานี่มานี่
นี่ราคาตลาดมืดนะกด
นี่มากดทับ
Y อ่า
กดไว้ก่อนนะ ยาผสมไม่มีราคาจกปูนที่สามร้อยโคเคนอยู่ที่สองร้อยกัญชาที่สามร้อย
เฮ้ยจะว่าไปจกปูนก็แพงนะเนี่ย
อืม ใช่ครับแล้วไปฟอกเงินแดงได้คูณสองอีก
เย็ดแค่
โอ้โห
โอ้โห
จากสามร้อยเป็นหกร้อยถ้าร้อยโล เอาใครโทรมาวะถ้าร้อยโลก็ สามหมื่นมันสามารถซื้อขาย ไอ ซี โอ ซี ได้แต่ละมันเกรียนหน่อยมีคนกลางให้ผ่านนะครับมี
อืม
Discord เซิร์ฟสำหรับการซื้อขาย ขึ้นตรงแอดมินโดยตรง
โอเค แล้วก็ขายไปมันได้รอบละห้า
ใช่เราหารายได้ด้วยเราหารายรายได้ได้ด้วย
ห้าแพ็คใช่ป่ะพี่ โอเคห้าแพ็คขายไปปึ๊บได้มาพันห้าถ้าไปฟอกก็ได้สามพันใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห
เอ้ยห้าแพ็คมันเออใช่สามพันห้าสามพันพันห้า
อ้าว ทำไมมีคนโทรหาพี่บ่อยอย่างเลยอะ ขายใหญ่อะ
เดี๋ยวโทรมาติดต่อเรื่องธุรกิจอะไร
อ๋อธุรกิจ
เพราะพี่ทำแนวธุรกิจ ยาเสพติดไง
โอเคครับผมก็เอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นงานผิดกฎหมายคลิปแรกใน part นี้ part ที่เท่าไหร่วะ part ห้านะครับก็คือเป็นงานผิดกฎหมายแต่มันยังไม่ผิดกฎหมายท่านผู้ชมงงปะ <laughs> คือตอนนี้คือทำไปมันก็ยังไม่ติดดาวนะแต่นั่นแหละมันเป็นงานผิดกฎหมายที่เราต้องมาขายในตลาดมืดนะครับซึ่งราคาก็ได้ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาทำก็ลองมาทำดูนะครับแต่ว่าเรื่อง map อะไรอย่างงี้ที่จุดอะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ได้บอกนะแต่ถ้าใครรู้จุด แล้วก็ คือแนะนำให้ไปดูในเพจใช่ป่ะพี่มันจะมีแบบคำใบ้ครับพี่
ครับเป็นคำใบ้ครับหรือไม่ถ้าขี้เกียจดูคุณเงินเหลือซื้อจุดครับ
อ่าซื้อได้เหรอพี่
แต่บอกเลยว่าที่ซื้อได้ครับซื้อได้แต่อย่าให้ตำรวจรู้
อืม
ใช่ถ้าคุณประกาศว่าเอ่อหาซื้อจุดผิดกฎหมายเนี่ยตำรวจจะเล่นพรบคอมพรบคอมคุณแน่
อ๋อก็คือเราต้องทำแบบลับ
ใช่ครับอย่างเนี่ยสมมติเนี่ยคุณจะขายกัญชาหรือโคเคนเนี่ยคุณก็จะบอกว่าขายข้าวต้มมัด
ๆอืม
หรือสมุนไพรก็ได้ขายนมผงก็คือโคเคนนั่นแหละผงขาวอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่แต่ด้านบนนะมันไม่ใช่นะพี่ดูด้านบนรับกัญชาโคเคนอะไรนะ
เอาพูดเป็นภาษาลับ อ่าเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไงถ้าตำรวจอยู่อะสามารถเล่นพรบคอมแล้วก็ตามตัวได้เลยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นชื่อจริงไม่มีทวิตปลอม
โอ้โหจบละโอเคครับก็เอาเป็นว่านะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าใครอยากมาทำก็ลองมาทำดูได้ครับแล้วก็ใครอยากเข้าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์ World of Roleplay ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เหนือเมฆนะครับหรือว่าพี่หมับนั่นเองนะจากแก๊งทะลุมะนะครับที่ร่วมมาทำคลิปผมโอเคก็เอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ